ของแม่ครูรัตดาในงวดวันที่ 1 ตุลา67 เนาะขอบคุณคุณแม่ครับพร้อมทั้งอ่าปูเทพด้วยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของปู่เทพเดี๋ยววันนี้เลขหยัง
เดี๋ยวเอาของแม่แทบสีก่อน
บ่
ครับเดี๋ยวมันสีหอดเที่ยง
อืม
จะพูดไปพลางๆรอ
ครับ
เนาะ
ครับปู่
ครับผม
วันนี้เป็นวันที่
วัน
ยี่สิบเจ็ด
ที่ครับ
ยี่สิบเจ็ดเนาะขอแสดงความดีใจกับพี่น้องดิจิทัลนะครับ
ครับ
ทุกท่านทุกคนขอบคุณรัฐบาลทุกภาคส่วนครับ วันนี้เป็นวันดีเลิกดี ยามดีแม่ครูรดามาเยี่ยมทิพย์สถานปู่เทพ
ครับ ครับ
พอดีโดยไม่ได้นัดหมาย ขอบคุณ YouTube ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณ YouTube ทุก
ครับ
ๆ ช่องนะครับ วันนี้เป็นวันดี ก็เลยก็เลยเราก็เลยจะให้แม่รัตดา บอกแนวทางพี่น้อง FC ช่องคนสุรินทร์ทีวีเบาทีเพชรพารวยความเชื่อ
ครับ ครับ
และวิถีชาวบ้านแบบสังขารด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับ แนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 วันนี้แม่ครูรัตดามีแนวทางจะฝากพี่น้องอยู่ทางบ้าน
ครับ
ครับ
ตัวไหนก็ขอเรียนเชิญเบาเบาทีนะครับ เป็นโฆษกต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ
สวัสดีค่
ครับ
ก็ได้ยินในทางสื่อเนาะทางช่องอำพลเพิ่นไปถ่าย
ะ ค่ะ
ก็เริ่มหลายคลิปหลายงวดแล้วเนาะก็ดีใจกับอ่าแม่ครูระดา
ค่ะ
นะครับ ที่เอ่อเด็กเพิ่นเข้างวดที่แล้วก็ตรงๆแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืมส่วนมากเลขของแม่ครูระดานี่ได้ได้จักมาจากไหนเนาะครับ
จุดธูปค่ะ
อ๋อจุดธูป
ค่ะ
ก็มื้อนั้น
เสียงเบาครับเบา
อ่าบวงสรวงไปแล้วเนาะ
เสียงเบา
ค่ะ บวงสรวงไปแล้วเมื่อวันที่
มาบ่
22 วันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็คือหลักๆก็อยากไปอยู่เด้ปู่เทพ เพราะว่าเฮาก็ติดอ่าน้องแต้วพอดีส้นกัน
ครับ ครับพี่สุรินทร์ทีวีเคลียร์เรียบร้อย
อืม ครับผมก็เลยแบ่งบางส่วนไปทางพุ่น
ครับ ครับ
นะครับ มามื้อนี้ถือว่าพวกผมช่องใหม่ก็โชคดีได้บ่ได้บ่บ่ได้ไปหาอ่าคุณแม่ครู่อยู่ฮอดเฮือนเนาะ
ใช่ ค่ะ
อืม
ไกลด้วยนะคะ
อืมนี่แหละคุณราคาที่ได้บินมาคือนกเจ้านี่
แม่อยู่ไหน
ครับ
เออ
แม่หอยลาบุรีรัมย์
จากนี้ไปห้วยลาดไกลอยู่ได้เนาะ
ไกลจ้ะ
หลายร้อยโลครับ
อื มก็แสดงว่างวดวันที่หนึ่งตุลานี่ คุณแม่ก็ได้เลขตั้งแต่มือบวงสรวงแม่นบ่
ใช่ค่ะ 22 วันอาทิตย์จ้ะ
อ๋อ
ที่จุดธูปที่ไหว้องค์ปู่จ้ะ
อ๋อก็เป็นแนวทางเลขถูกคือเก่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนอกจากเลขทูบแล้ว คุณแม่มีฝันในบ่หลังจากปล่อยตัวเลขครับ
ไม่ได้ฝันดอกจ้ะ คือเลขธูปก็คือเลขธูปจ้ะ
อืม บ่มันมีความฝันของคุณแม่คู่บ่
คือบ่ได้นอนดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงจ้ะ
อ๋อบ่ได้นอน
ต้องพลิกโตให้แม่ตลอดจ้ะ
อืมไหวเป็นตาเมื่อยนำเนาะ <laughs> บ่ได้นอนว่าซั่น
บ่ได้นอนจ้ะ
อืมครับเอาไปเลยก็
ก็ก็เลขที่แม่ครู่ให้มากอะเขามาสองงวดแล้วเนาะแม่ครู่เนาะ
อ
ใช่ค่ะ
ื
สอง
เข้า
ม
งวดติดคือจะจุดเลขธูปอย่างเดียว
มาสองงวดติดแล้วจ้ะ
เลขถูกอย่างเดียว
ตั้งแต่งวดอะไรนะ
ครับ
อืม
งวดตั้งแต่
งวด
ศูนย์หก
เลขใดครับ เลขศูนย์หก
ศูนย์หก
อ่าตั้งแต่ศูนย์หก
แล้วก็สามเจ็ดจ้ะ
ศูนย์หกแล้วก็สามเจ็ด
อืม ครับ
อ๋อสองตัว ตรงๆเลยตัวนี้ศูนย์หกกับสามเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ได้ได้สามเจ็ดตรงๆเลยแม่นบ่ครับ
จ้าสามเจ็ดเจ็ดสามนั่นแหละจ้ะ
อืมสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะ
จ้ะ
เออถ้าซื้อแต่เจ็ดสามนี่บ่ถือเลยเนาะ
จ้าก็ต้องซื้อสามเจ็ดตัวจ้า
พอลางคนเห็นเลขสองตัว คิดว่าอาจารย์ให้เลขลางเด้
ครับ
เออบ่ขึ้นบน ซื้อเลขถือแต่บ่ได้เงินเนาะอ่า ในงวดวันที่หนึ่ง
อันนี้แล้วแต่ดวงจ้ะ
อ๋อเลขให้มานำกันนี่ก็บางคนถือบางคนก็บ่ถือแม่นบ่
จ้า แล้วแต่ดวงคนจ้ะ
อื มก็บวงสรวงไปแล้ว
คนเฮาดวงมันบ่คือกันจ้ะ
ครับ
วาสนาก็บ่คือกันจ้ะ
อืมงวดนี้คุณแม่จุดธูปแล้ว ได้เลขตัวใดเนาะครับ
ได้หกสามจ้ะ
หกสาม
จ้ะ
เอาตัวนี้เลย
อื ม
นี่จ้ะ
อ๋อ
บ่ต้องเว้าหลายจ้ะ
อ๋อ
บ่ต้องเว้าหลายเจ็บแขว
จ้ะ
หกสามสามหก
โปกกก อืมเลขของคุณแม่ครูลัดดา
แล้วก็ตัวฟังนี่คืออหยังครับนี่เก้าอ๋อเลขเก้า
เก้าสาม
เก้าสามจ้ะกระโดกเก้าน้ำจ้ะเพื่อ
เก้า อ๋อหกหกมันอาจจะเป็นเก้าได้
ใช่จ้ะ
ตัวนี้เลขทะเบียนรถคือเลขอหยังครับ
อืม
ทะเบียนรถตัวอหยังเกี่ยวกับอ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมอไซค์จ้ะที่พ่อพ่อแม่แม่
หยังครับ
FC
หมอ
ได้จากพ่อพ่อแม่แม่ FC
หลังจาก
ก็เลยงวดที่งวดที่สามเจ็ดนี่แหละจ้ะ
อ๋อสามเจ็ดนี่ FC เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นถือหลาย
จ้า
ก็เลยซื้อรถให้มาคันหนึ่ง
จ้า จ้า นั่นล่ะจ้า
อ๋อทะเบียนรถก็เลยสามหาหนึ่ง
จ้า ก็เอาแค่นี้ละแคนแคนจ้า
แคนแคนโอ้
ไม่ต้องเว้าหลายเนาะ
ฮะ
แม่นแม่นแม่นนะครับเป็น
ครับเอา
FC ได้ซื้อรถให้ครับ
ครับผม โอ้จักแม่นบ่แม่นแล้วครับได้รถนะครับคันหนึ่งบ่แหละเพิ่นอืมเออว่าท่านได้ถามอยู่เด้
แล้วแล้วบ่จ้ะ
เออ
นะ
อ่าเก้าสามหกสามนี่บ่ถามดอก
เออ
จะสิถามยังไงบ่เพราะว่าเลขตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
เออเปลี่ยนแค่เก้ากับหกสามหลักหน่วยยังอยู่คือเก่า
กลับหัว
อืมสามหาหนึ่งนี่งามบ่คุณแม่
งามอยู่จ้ะ
มักตัวใดสามหาหนึ่ง
มัก มักหกสามเนี่ยหลายค่ะ
อ๋อบ่ไอ้สามหาหนึ่งให้ตัดบ่หรือว่าจังได
ก็ตัดสามห้าแน่จ้ะ
อ๋อตัดสามหา
ก็ห้าหนึ่งจ้ะนั่นละตัดแล้วก็กลับเอาเนาะ
อื ม
ครับ
จ้ะ
ครับ
มันก็ต้องจังสั้นละเนาะ
อืมครับ ครับผมเอาตัวเลขก็เห็นกันสุผู้สุคนเนาะ
มันเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้ อ
ครับ
อ่าครับ
คืองวดนี้เป็นงวดที่สามแล้ว เพราะว่าเขามาสองงวดติดครับ
อ๋อ คุณแม่ครับ
เอานมมาจ้ะ
ครับผม อืม เอ่อ
แม่รัตดาแม่รัตดา
จ้ะ
เป็นเลขของคุณแม่ลัดดาเนาะสองงวดผ่านนะครับ มีหยังฝาก FC เพิ่นได้บ่ครับ
ค่ะ
ฝากอีหยังฮอด FC ท่านผู้ชมแหน่
ดูเป็นแนวทาง
ค่ะ วันนี้แม่ครูลัดดาได้เดินทางมาตำหนักปู่เทพจ้ะ
ครับ
ก็ได้มาเปมาปล่อยแนวทาง
ครับ
ให้ทางอันช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องนะคะ
ครับ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ติดตามช่อง
อ่ะนี่แหละผู้ใดที่ท้ายทอดแม่นหมด
ใช่ ใช่ค่ะ ทุก
ทุกๆช่อง
ทุกช่องนะคะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ขอให้ยอดวิวได้หลาย ๆ ได้จ้าเด้อ
โอ้สาธุ
หวยก็ขอให้ข่าวเนาะจ้าเนาะ
แม่นถ้าหวยเข้ายอดวิวออกแท้ครับ
ใช่
อืม
ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC กับพิจารณาเนาะจ้าเนาะเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ
ครับ ครับ อื
ค่ะ
อ่ะ
ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ครู่ครับ
ก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าสิติดต่อคุณแม่นี่เดี๋ยวผู้คุณมีโชคมีลาภติดต่อทางใดได้ครับ
นี่ค่ะเบอร์โทรจ้ะ
อ๋อ มีเบอร์โทรพร้อม
นี่ค่ะ
อืม เอาท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ครับ
เป็นเบอร์โทรของแม่ครูรัตดา
ใช่
นะครับรัตดาหงสมศรีนะครับอืมทกสไปบ่ได้เด้อตอนนี้
จ้า
หาแนน
คนหลาย
นะครับ
ได้
เอาครับผมเบอร์โทร 0 8 8 6 8 6 7 4 1 3 นะครับเออขอบคุณครับคุณแม่ครับ
อ่ะขอบคุณครับ
คุณแม่คู่เนาะ
ค่ะ
นะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่ ท่านผู้ชมท่านใดก็อ่าเบิ่งแล้วมักจังตามเด้อ.
ค่ะ